มีปัจจัยทำข้าวสุกข้าวสาร ร่วมกันทำทานกับหมู่เทวา จึงเรียกว่าตักบาตรเทโว จึงเรียกว่าตักบาตรเทโว แต่ครั้งองค์พุทโธลงมาจากสวรรค์ เพราะฉะนั้นเราจึงได้ทำกันมา เพราะฉะนั้นเราจึงได้ทำกันมา ตั้งแต่ครั้งปู่ย่าแต่คราวคุณตาคุณยาย สืบเอาไว้ให้เป็นประเพณี
ทางด้านหน้าขบวนเลยนะครับ ได้ปัจจัยบริจาคพี่น้อง
เอาสวยเนี่ยเป็นอย่างเจ้าแม่
พี่น้องก็ขยับขยายหาที่ที่มันเหมาะๆกับที่เฮาสิเฮ็ดในครั้งนี้ ตั้งจิตตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลกับในการได้มีโอกาสได้ตักบาตรกับสงฆ์คณะใหญ่ หรือว่า
มีรัศมีรุ่งเรือง ผ่านมาเบื้องข้าวสารตุสี ผ่านมาเบื้องข้าวสารตุสี ตั้งท้าวยามาอยู่ข้างซ้ายขวา ทรงทิพย์จามรพัดวีสนีโบ ทรงทิพย์จามรพัดวีสนีโบก ให้ลมโชยโบกลำเอ่ยแผ่วมา ส่วนมาตุลีโปรยกุสุมมาชา ส่วนมาตุลีโปรยกุสุมมาชา เรียไหลลงตามคันบันได เกสรดอกไม้ฟุ้งกระจายหอมหวน เกสรดอกไม้ฟุ้งกระจายหอมหวน ชวนให้ชื่นทารื่นอุรา ฝ่ายปัญจเทพบุตร ฝ่ายปัญจเทพบุตร บรรเลงพิณเพลงสวรรค์ ก้องสนั่นไปทั่วท้องเวหา ก้องสนั่นไปทั่วท้องเวหา หมู่เทวดาแห่โล